สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมพลวัฒน์นะครับ วันนี้มาเรียนรู้วิธีการที่เราจะสร้างบล็อกเป็นของเราเองนะครับ ด้วยบล็อกที่ทำง่ายที่สุดเลยก็คือบล็อกเกอร์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการทำบล็อกกับบล็อกเกอร์นะครับ ท่านต้องมี Gmail ก่อนนะครับสำหรับท่านไหนที่มี Gmail แล้วนะครับ อาจจะเลื่อนวิดีโอตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของการทำบล็อกได้เลยนะครับ แต่ท่านไหนที่ยังไม่มี Gmail นะครับ ขอให้สมัคร Gmail ก่อน นะครับ เราถึงจะสามารถไป ทำบล็อกได้นะครับสำหรับบล็อกเกอร์นะครับเอาวิธีการให้เข้าไปที่ gmail.com สำหรับการสมัคร Gmail นะครับ พอเราเข้ามาเสร็จนะครับ เรายังไม่มีบัญชีก็กดตรงสร้างบัญชี นะครับ ก็จะเข้าสู่ในส่วนของหน้าสร้างบัญชีนะครับ กรอกข้อมูลได้เลยนะครับ ท่านดูแล้วก็กรอกได้เลยนะครับ โอเค ผมกรอกเป็นเบื้องต้นนะครับ ระหว่างที่เรากรอกชื่อที่ต้องการเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ ตรง ในส่วนอีเมลของเราเองนะครับ ให้ตรวจสอบว่าถูกต้องไหมนะครับ หรือว่ามีคนใช้หรือเปล่า อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ากดแล้วมันขึ้นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้นะครับ ถ้าขึ้นสีแดงขอให้เปลี่ยนตรงนี้ใหม่ นะครับ ชื่อก็เราก็ตั้งได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สิ่งแรกคือกรอกชื่อนะครับ นามสกุลนะครับ แล้วก็ username เราจะใส่ว่าอะไรนะครับ @gmail.com นะครับ ตรวจสอบว่า มีคนใช้หรือยังนะครับ ถ้ามีใช้แล้วเราต้องเปลี่ยนนะครับ รหัสผ่าน นะครับ กรอกได้เลยนะครับ แล้วก็คำถามด้านความปลอดภัยเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็เขียนคำตอบเองนะครับ หรือเราจะสร้างคำถามเองก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมเขียนคำถามเองนะครับ แล้วก็ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีเมลในการ กู้รหัสผ่าน นะครับ ถ้ามีเมลก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่อีเมลของท่านเข้าไปได้เลย นะครับ ที่ตั้งก็ไทยนะครับ แล้วก็ตัวเลขตรวจสอบคำตรงนี้นะครับ พิมพ์ตามที่เขาแจ้ง ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายคือฉันยอมรับ โปรดสร้างบัญชีของฉันตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ท่านไหนที่ขึ้นสีแดงนะครับ แสดงว่าการสมัครไม่ผ่าน นะครับ ลองตรวจสอบดูนะครับ ว่ามันขึ้นสีแดงตรงไหนหรือว่าไม่ผ่านเพราะอะไร นะครับ ทีนี้พอเรากดเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็แสดงบัญชีของฉันได้เลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ เมลนี้ผมถือว่าสมัครแล้วมาใช้งานได้เลย นะครับ โอเคนะครับ เราสมัครเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ปิดไปได้เลย นะครับ หรือว่าจะผมออกจากระบบไปเลย นะครับ ทีนี้นะครับในการทำบล็อกนะครับ สำหรับบล็อกเกอร์นะครับ เบื้องต้นให้เราเข้าไปที่ blogger.com นะครับ ท่านไหนที่ไม่ทันขอให้หยุดวิดีโอแล้วทำตามได้เลยนะครับ นะครับเราเข้ามาที่ blogger.com นะครับ กด enter นะครับ เข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านเมื่อกี้นะครับที่เราเพิ่งสมัครมานะครับหรือว่าที่ท่านใช้ของ Gmail อยู่แล้วนะครับ Username นะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับ ลงชื่อเข้าใช้งาน นะครับทีนี้นะครับเรา ชื่อที่แสดงนะครับหลังจากที่เราปุ๊บเข้ามานะครับ สิ่งแรกก็คือมันจะเข้าสู่ขั้นที่1นะครับสมัครใช้งานนะครับชื่อที่แสดงนะครับเราตั้งได้เลยนะครับเช่นอาจจะแสดงว่าเป็น หรือจะเป็นชื่อเราก็ได้นะครับ แล้วก็กดฉันยอมรับข้อตกลงบริการตรงนี้นะครับ กดดำเนินการต่อ นะครับเดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมจะเร่งนิดนึง นะครับโอเคพอเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีบล็อก นะครับให้กดตรงนี้นะครับสร้างบล็อกของคุณทันที นะครับกดเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนที่2นะครับก็คือสร้างเว็บบล็อกนะครับ ท่านไหนที่มีหน้าแตกต่างตรงนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ มันก็จะเข้าสู่ในส่วนของการตั้งชื่อเว็บบล็อกนะครับอย่างเช่นเราอาจจะตั้งว่าเป็น ข้อมูลส่วนตัวแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับแล้วก็พอเราเลือกตรงนี้ URL นะครับสำคัญเหมือนกันนะครับ เวลา URL ของเราที่มันจะโชว์รูปแบบนี้ นะครับตอนที่เราใช้งานนะครับตรวจสอบนิดนึงนะครับว่าใช้ได้ไหมนะครับอย่างตัวนี้ใช้ได้นะครับกดดำเนินการต่อได้เลย นะครับทีนี้เรามาเลือกแม่แบบนะครับอย่างเช่นผมอยากได้สักตัวหนึ่งเอาตรงนี้ละกันนะครับกดเลือกนะครับหรืออยากได้ตัวนี้ก็เลือกนะครับอย่างเช่นผมอยากได้ตัวนี้นะครับกดเลือกและดำเนินการต่อ นะครับแค่นี้เราก็ได้บล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับมาเริ่มเขียนบล็อกกันได้เลย นะครับกดตรงเริ่มเขียนบล็อกนะครับ อย่างแรกคือเราลองดูนะครับ เราทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นผมต้องการใส่ชื่อคำว่าสวัสดีครับนะครับเป็นแนะนำตัวเองนะครับ อันนี้ผมปิดเลยนะครับเราใส่อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นหัวเรื่องนะครับ หัวข้อ ในประกาศของเราในบล็อกของเรานะครับ แล้วก็ เนื้อหา นะครับ แล้วก็ป้ายกำกับนะครับ3ส่วนเราต้องใส่นะครับป้ายกำกับอาจจะบอกว่าแนะนำตัวเองสมมตินะครับ คอมด้วยคอมมานะครับ หรือว่าจุลภาคนะครับ นะครับเมื่อเราลอง test ดูตรงนี้นะครับ แล้วลอง save ดู นะครับ กดตรงคำว่าเผยแพร่บทความนะครับ กดเข้าไปเลย นะครับ ตอนนี้เราเผยแพร่เรียบร้อยนะครับ เลื่อนเมาส์มาดูนะครับ กดตรงดูบล็อกนะครับ แล้วลองเปิดแท็บใหม่ดู เห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้เว็บของเราเองเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อย่างเช่น หัวข้อบล็อกใช่ไหมครับจำได้ใช่ไหมครับ ข้อมูลส่วนตัวนายต้าตรงนี้นะครับ และก็ เมื่อกี้นะครับ ในส่วนของหัวข้อบทความตรงนี้ก็จะเป็นแนะนำตัวเอง แล้วก็สวัสดีครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขบทความล่ะ เราทำยังไงนะครับ กดเข้าไป นะครับ สมมุติว่าผมอยากใส่รูปเข้าไป นะครับ ดูนะครับ เรากดเลือกสักที่หนึ่งนะครับ อยากใส่ตรงไหนก็กดที่นั่นนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แทรกรูปภาพ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เลือกตรงอัปโหลดตรงนี้ถูกแล้วนะครับ เรากดเลือกไฟล์ได้เลย นะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมต้องการ สักรูปหนึ่งนะครับ เราหาเลือกดูนะครับ ว่าเครื่องเรามีรูปอะไรบ้างนะครับ หรือว่าเป็นรูปของเราเองก็ได้นะครับ ท่านไหนอยากทำไดอารี่เก็บรูปภาพอะไรก็ตามก็แล้วแต่นะครับสมมติผมเอารูปนี้แล้วกัน กดเลือกนะครับ เมื่อกี้นะครับ ถ้าไม่ทันขอให้หยุดวิดีโอ นะครับ กดเลือกแล้วก็เพิ่มรายการที่เลือก เห็นไหมครับ รูปมาละตอนนี้ นะครับ เรากดเผยแพร่บทความอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็ดูบล็อก มาแล้วเห็นไหมครับเรามีรูปนะครับตอนนี้เราเขียนอะไรก็ได้นะครับนี่คือเราสามารถที่เอาไปทำบล็อกเก็บ รูปภาพเขียนไดอารี่อะไรก็ได้นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราต้องการเพิ่มบทความล่ะ นะครับกดปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ บทความใหม่ กดเข้าไปนะครับแล้วก็เขียนเหมือนเดิม ผมยกตัวอย่างนะครับ ลองเผยแพร่บทความ นะครับดูบล็อกอีกทีหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับตอนนี้มี2บทความนะครับเนี่ยบทความที่1แล้วก็บทความที่2นะครับอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะทำบล็อกนะครับแล้วก็เขียนบทความได้เรื่อยๆได้เลยนะครับทีนี้มาดูอีกส่วนหนึ่งก็คือการเข้าใหม่นะครับสมมติว่าเวลาที่เราเขียนเสร็จ นะครับเราคงต้องอยากจะปิดคอมไปนะครับแล้วก็เข้ามาใหม่ ใช่ครับวิธีการนะครับสมมติว่าผมออกจากระบบไปเลย นะครับสมมติว่าผมปิดไปเลย นะครับผมเปิดขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เข้าที่ blogger.com เข้าที่เดิมนะครับแล้วก็ใส่อีเมลของเราเหมือนเดิม ใช่ไหมครับแล้วก็ password แค่นี้นี่เองนะครับแล้วเข้ามาหน้าในส่วนบล็อกของเราได้นะครับ เราจะไปตรงไหนดีอยากดูบล็อก กดเข้าไปเปิดนะครับหรืออยากจะ เขียนบทความใหม่นะครับแก้ไขบทความนะครับหรือว่าจะไปการตั้งค่าของบล็อก นะครับตรงนี้ดูบทความใช่ไหมครับ ตรงนี้เรากลับมาในส่วนการตั้งค่าของบล็อกนะครับมันมีอะไรเยอะแยะเป็นแถบพวกนี้นะครับลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวเทคนิคในการปรับแต่งบล็อกนะครับจะเห็นเลยว่าบล็อกของเราถือว่าก็ดูดีแล้วนะครับแต่ถ้าเราอยากจะใส่ลูกเล่นเข้าไปอยากใส่วิดีโออยากใส่อะไรนะครับ มาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งในห้องออนไลน์นะครับเดี๋ยวจะมีสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ติดตามนะครับหรือรอในส่วนของการอัปเดตจากทางเว็บไซต์นะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโออื่นนะครับ